ครับกลับมาพบกับช่าง Force Auto Door อีกทีนะครับ ตอนนี้เราใส่รางเสร็จแล้วนะครับสีแดงๆนี่คือราง ตอนนี้ก็กำลังยึด ตัวยึดพื้น รูปตัวยูคว่ำนี่นะครับ ตัวยึดพื้น ก็ยึดเข้าไป2ตัวบล็อกสีขาวนั่นคือไฟนะครับ จากนั้นเราก็จะเอาประตูเข้าตำแหน่ง ตัวนี้นะครับประตู ตัวนี้รุ่น TA 1617จะแตกต่างกับรุ่น 1716 ก็คือจะไม่มีสติ๊กเกอร์สะท้อนแสง แต่ตัวที่ล้อก็จะเป็นสติ๊กเกอร์อยู่แล้วนะครับ ในตู้นี้จะเป็นตู้ประตู2ชั้นเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นบานชั้นแรก ข้างล่างจะเป็นชั้น2มันก็จะเป็นระบบ single motor ก็คือ drive แบบมอเตอร์ตัวเดียววิ่งบน track นี่ก็คือ track สีแดงนะครับ ข้อดีก็คือจะวิ่งตรง ไม่ส่าย อายุการใช้งานก็นานนะครับ เพราะว่าล้อหน้าครับล้อขับเคลื่อนหน้าเนี่ย ไม่ต้องทำงานหนักเขาวิ่งไปตามรอบปกติ ถ้าเป็นมอเตอร์คู่นะครับ ดอกยางตัวเนี้ยสังเกตดูจะหายเร็ว เพราะว่า มอเตอร์ตัวที่1ก็ดึงมอเตอร์ตัวที่2ดึงมันก็จะเหมือนกับ ออกตัว ถ้าช่วงที่ล้อดอกหมดเนี่ยก็จะเป็นออกตัวล้อฟรีนะครับ มันก็จะมีลักษณะของการแถออกนอก track ตัวนี้มันก็จะเข้ามาช่วย ซึ่งสังเกตดูมันไม่ได้สูงนะครับเนี่ยมันเป็นเหล็ก ตัน6หุ่นน็อตก็จะเป็นน็อตพิเศษ นี่คือน็อตนะครับเนี่ย หัวจมแล้วก็มีล็อกข้างด้วย ลักษณะการล็อกก็จะเป็นอย่างนี้ล็อกข้าง เอาไว้กันการกระแทกหรือเวลาล้อมันไต่ ตัววัสดุเป็นสแตนเลส304ก็จะเงาวาวนะครับ ก็ลูกค้าถามว่าจะใช้ได้นานแค่ไหนแล้วมันจะ หมอง ตัวนี้ไม่หมองนะครับ เพราะว่าเป็นสแตนเลส304เป็นตัวเงาวาว ใช้ได้ยาวนานครับ ก็ เป็นห่วงเรื่องของการชนมากกว่าครับ เรื่องพวกนี้ก็ต้องระวังกันเอง เพราะก็ไม่สามารถตั้งการ์ดอะไรขึ้นมาได้เนาะ ถ้าเป็นพวกประตูภายในอย่างตั้งพวกเสาล้อมหรือการ์ดขึ้นมาบังได้ ก็ต้องระวังนะครับการใช้งานซ่อมจะ เอาเรื่องอยู่นะครับ เพราะลักษณะการซ่อมเนี่ยมันเป็นการถักดูการถัก มันก็จะถักเวลาแก้มันก็จะลำบาก สนใจก็สอบถามได้นะครับ forceautodoor.com ประตูลักษณะนี้ก็คือประตู Folding Gate ประตูหีบเพลงประตูยืด ประตูโรงงานประตูอุตสาหกรรมก็คือตัวนี้แหละครับ ต่อก็ 089 นะครับ 774 2669 นะครับ มีหลายรูปแบบนะครับ จะใส่เป็นบางตาก็ได้นะครับ เป็นทึบกึ่งทึบ ได้หมดเป็นแมนนวลมือดึง ไฟฟ้า ได้หมดเลยนะครับ จะเป็นสั่งการทุกระบบเรารับทำหมด ก็ติดต่อเข้ามาก่อน หรือไปที่ LINE ก็ติดต่อก็ ID Line @fanta นะครับ อะไหล่ก็มีขายนะครับ แต่อะไหล่ต้องตรงนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเราก็ไม่สามารถจะบริการได้ ส่วนตัวนี้ ที่เห็นเป็นตาเล็กๆเนี่ยปกติเนี่ยจะมีแค่อันเดียวเป็น safety คือไม่ต้องโดนนะครับ ไม่ต้องกระแทก แค่จับมาในระยะมันก็สะท้อนแล้วก็วิ่งกลับเลย โอเค ก็ติชมคอมเมนต์เข้ามาใต้ลิงก์ได้นะครับ แล้วฝากช่องไว้ด้วยครับ forceautodoor.com เว็บไซต์ก็ www.forceautodoor.com นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ ไปก่อนยาวแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเดี๋ยวให้ดูกัน อยู่ที่ d a Electronic นะครับ อยู่ที่บ้านบึงชลบุรี อันนี้เป็นโรงงานใหม่เลยนะครับเพิ่งสร้าง ก็ใหญ่อยู่นะครับ น่าจะเป็นของลูก ต่างชาติเกาหลีสัญชาติเกาหลี โอเค สวัสดีครับผม